นาผู้ที่เรียกร้องต้องการจะล้มล้าง หรือต้องการจะเปลี่ยนแปลง และ คนเหล่านี้พรรคเหล่านี้ นำพระมหากษัตริย์มาหาเสียงอันขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะ เพราะเกมนี้ คดีนี้จะเป็นสารตั้งต้นและเป็นตัวแปรต้น ที่จะดำเนินการกับกลุ่มผู้กระทำความผิดเป็นกบฏต่อแผ่นดินนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับแน่นอนก็คงจะเป็นเรื่องของศาลตั้งต้นหรือเป็นคดีหลักที่ศาลรัฐธรรมนูญได้รับ คำร้องไว้แล้ว หลังจากที่มีการไปร้อง ต่ออัยการสูงสุดอัยการสูงสุดตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมา แล้วปรากฏว่า ได้ ยืนยันว่าสั่งฟ้องให้ดำเนินคดีตามกฎหมายและฟ้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วเห็นว่ามีความผิดจริงในกรณีที่พรรคก้าวไกล นำเรื่องของมาตรา 112 มาปราศัยและนำพระมหากษัตริย์มาหาเสียงเลือกตั้ง เข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
มาตรา 112 ที่มีการแก้ไขผมเห็นใจท่านครับบางท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่ท่านไม่เคยเห็นร่างกฎหมายที่แก้ไขมาตรา 112 ประชาชนก็ไม่เคยเห็นครับแต่ผมขออนุญาตท่านประธานใช้เวลาสักครู่เพื่อนำร่าง ที่พวกเขาเหล่านั้น แล้วตอบว่า ไม่เคยเสนอเข้าสู่สภาให้ท่านประธานได้เห็นครับนี่คือเอกสารหลักฐาน ตัวจริงลงเลขที่รับวันที่ 27/2564 ของสภาผู้แทนราษฎรวันที่ 25 มีนาคม 2564 และลงเลขรับอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 ถามว่าทำไมถึงมีเลขรับ2ครั้งร่างกฎหมายฉบับนี้ถูกนำเข้าเสนอโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลและท่านรองประธานคนที่1โดยความเห็นของคณะที่ปรึกษากฎหมายสภาเห็นว่าขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 6 จึงไม่นำเข้าสู่การพิจารณาและขอให้เอากลับไปแก้ไขปรากฏว่าส่งกลับมาวันที่3พฤศจิกายน64เหมือนเดิมครับท่านประธานทำไมเรื่องนี้ถึง
ชื่อว่ามาตรา 112 กับปรากฏการณ์ความผิดปกติใหม่ในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ซึ่งบทความนี้นะครับเขาเขียนชี้นำเอาไว้ว่าในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีการใช้กฎหมายมาตรา 112 เป็นอาวุธทางการเมืองเพื่อที่จะเอามาใช้กับกลุ่มเยาวชนที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง เป็นการละเมิดสิทธิเด็ก แล้วก็จำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก รวมถึงมีเงื่อนไขในการประกันตัวที่ซับซ้อนทำให้คนที่ได้รับการประกันตัวเนี่ยไม่มีอิสรภาพอย่างแท้จริง และสุดท้ายก็คือเขาบอกว่าการตีความมาตรา 112 ทั้งของเจ้าหน้าที่และของศาลเนี่ยเป็นการตีความในลักษณะที่กว้างเกินไป
วันนี้เราจะมาเคลียร์ทีละประเด็นกันนะครับ ว่าบทความชิ้นนี้เนี่ยเขาบิดเบือนยังไง ประเด็นแรกนะครับ บทความนี้อ้างว่าการดำเนินคดีมาตรา 112 กับเยาวชน เป็นการละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนสากล เช่น กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง พูดง่ายๆ ก็คือเป็นการจำกัดเสรีภาพในการแสดงออกหรือแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตเพื่อประโยชน์สาธารณะ และก็ยังเป็นการละเมิดสิทธิในกระบวนการยุติธรรมด้วย เช่น ไม่ยึดหลักการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยการไม่ให้สิทธิในการประกันตัว แต่รู้ไหมครับว่าข้อเท็จจริงที่บทความนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงก็คือศาลอนุญาตให้มีการประกันตัวจำเลยคดีมาตรา 112 ให้ออกมาต่อสู้คดีนะครับ แต่พอได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วเป็นไงครับ จำเลยก็ออกมาก่อเหตุซ้ำๆในแบบเดิมอีก โดยไม่สนใจกฎหมายบ้านเมืองเลย มีเคสไหนบ้างคงไม่ต้องยกตัวอย่างนะครับ หลักฐานหาดูได้
เขาถึงไม่ยอมถอยเรื่องม.112 ทำไมเขาถึงอยากจะเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก้ไขหรือว่ายกเลิก ไม่ว่าเขาจะเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้าน เขาก็จะยื่นขอเสนอแก้ไขหรือยกเลิกในวันยังค่ำ เขาจะต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ รู้ไหมว่าทำไม คนที่เชียร์พรรคเขาส่วนใหญ่ไม่รู้ มักจะบอกว่า ก็มีเด็กจำนวนมาก อายุยังไม่ถึง 18 เลย ติดคุกอยู่100 กว่าคน แล้วพรรคสีส้มเนี่ย เขาก็จะมาช่วยไง ฟังดูดีเนาะ ฟังดูเป็นฮีโร่เลยล่ะ คนที่ไม่รู้แล้วก็เชียร์พรรคเขาก็คิดว่า โอ้ นี่ฮีโร่นะ นี่ต้องช่วยนะ เขาเป็นถึงฮีโร่ เขาจะมาช่วยประชาชน แต่ในความเป็นจริง คนที่กระทำผิดมาตรา 112 ก็คือกระทำผิดต่อความมั่นคงของชาติ ก็คือทำ
กระบวนการวิเคราะห์ นะครับก็คงเห็นว่าเรื่องของยกเลิกไม่ยกเลิก 112 นะครับซึ่งสวสมชายแสวงการนะครับประธานกรรมาธิการ ได้มีการชี้แจงต่อสภาทั้งสองสภานะครับเรื่องของมาตรา 112 เนี่ย จริงๆแล้วมีการเข้าสู่สภาถึง2รอบ รอบแรกรองประธานเห็นว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 6 ที่คือระบุไปว่ามาตรา 6 องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะ อันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดละเมิดมิได้ ผู้ใดกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ทางใดๆมิได้ เขาต้องการยกเลิกให้มีการแก้ไข นะครับพอยกเลิกเสร็จปรากฏว่าเป็นหลักในการ ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยในกรณีนี้เรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ยกเลิกมาตรา 112 ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญได้มีการวินิจฉัยและ พิพากษาไปแล้วว่าการกระทำของคณะราษฎร นะซึ่งเป็นเด็กที่ทำทีหลังเนี่ย ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย นะตามมาตรา 113 คือกบฏในราชอาณาจักรซึ่งมีโทษจำคุกตลอดชีวิตและประหารชีวิตกับคณะนี้ไปแล้ว นะครับแต่ปรากฏว่ายังคงมีความพยายามที่จะมีการแก้ไขยกเลิก มาตรา 112 ถ้ายึด ตามหลักเจตนา น่าสนใจ สำหรับเรื่องนี้ เรื่องการนำ ห้ามนำพระมหากษัตริย์มาหาเสียงอยู่ในหมวดการเลือกตั้งและพรป.เลือกตั้ง นะครับและผมเรียนมาเสมอเรื่องของมาตรา 112 ไม่สามารถนำสู่ กระบวนการ การเลือกตั้งได้เพราะขัดต่อพรป.เลือกตั้งและขัดต่อรัฐธรรมนูญแต่ประเด็นที่ต้องวินิจฉัยว่าการกระทำดังกล่าวนั้น ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข หรือไม่ ถ้า เข้าข่ายองค์ประกอบล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ไม่ใช่นะครับไม่ใช่มีโทษ เพียงจำคุกตลอดชีวิตแต่คราวนี้มีโทษประหารชีวิตด้วย นะครับและ ผู้ที่ถูกต้องถูกดำเนินคดี ไม่ใช่เฉพาะกรรมการบริหารพรรค นะฮะสมาชิกพรรคผู้สมัคร ในพรรคการเมืองใดๆก็ตาม ที่นำเรื่องของมาตรา 112 มาทำการปราศัยหาเสียงไม่ว่าจะเป็นทางดี ไม่ว่าจะเป็นทางร้าย ก็เข้าข่ายองค์ประกอบในการ ผิดต่อรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายหลักของชาติ สิ่งเหล่านี้กำลังเริ่มต้นชัดเจนมากขึ้น ผมอยากจะถามหุ้นส่วนแล้วกันว่าการแก้ไขมาตรา 12 การยกเลิกมาตรา 12 เนี่ย หุ้นส่วน ประเมินว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือไม่และเจตนาผู้ที่เรียกร้องต้องการจะล้มล้าง หรือต้องการจะเปลี่ยนแปลง และ คนเหล่านี้พรรคเหล่านี้ นำพระมหากษัตริย์มาหาเสียงอันขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะ เพราะเกมนี้ คดีนี้จะเป็นสารตั้งต้นและเป็นตัวแปรต้น ที่จะดำเนินการกับกลุ่มผู้กระทำความผิดเป็นกบฏต่อแผ่นดินนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน